จุรินทร์ ประกาศกลางสภาประกันรายได้ข้าวปี 4 ไร่ละ 1,000 บาทมาแน่ ชาวนารับเงินงวดแรก 15 ต.ค.ดันผ่านนบข. 8 กย.นี้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายน 2565 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับมารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ประกันรายได้ข้าวปี 4 มาแน่จุรินทร์ ประกาศกลางสภาดันผ่านนบข. 8 กย.นี้ทั้งส่วนต่างไร่ละ 1,000 บาทชาวนาเตรียมรับเงินงวดแรก 15 ต.ค.นี้ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของนายนพพลเรืองทองนาราสสพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ปีที่ 4 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ที่รัฐสภาว่าที่สมาชิกได้สอบถามถึงความชัดเจนของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรปีที่ 4 หรือปีนี้ และให้ความเห็นว่าไม่เคยมีความชัดเจนและล่าช้าขอเรียนว่านโยบายประกันรายได้เกษตรกรมีความชัดเจนมาตั้งแต่ต้น เป็นนโยบายที่ดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาและนโยบายนี้ได้ประกาศเป็นนโยบายของรัฐบาลที่แถลงไว้ต่อที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ ผูกพันรัฐบาลรัฐบาลดำเนินนโยบายนี้มาตลอดระยะ 3 ปีที่ผ่านมา และปีนี้กำลังเข้าสู่ปีที่ 4 ซึ่งขออนุญาตเรียนว่าไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้รัฐบาลพร้อมที่จะ สนับสนุนนโยบายประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งมีพืช 5 ชนิดคือข้าวมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะข้าวขณะนี้ได้ผ่านที่ประชุมคณะอนุกรรมการด้านการตลาดที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือตนเองเป็นประธานเรียบร้อยแล้วและกำลังจะเข้าสู่คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือนบข.ในวันที่ 8 กันยายนนี้ ถ้าผ่านจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งโครงการนี้จะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2565 ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ 1 เดือนครึ่งกระบวนการไปตามนี้ได้ทันเวลาอยู่แล้วและมีความชัดเจนรวมทั้งมาตรการอื่นเช่นมาตรการคู่ขนานที่ดำเนินการมาโดยต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเก็บสต็อกข้าวที่เรียกว่าชะลอการขายของเกษตรกรตันละ 1,500 บาท รวมทั้งช่วยดอกเบี้ย 3% ให้กับเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์เกษตรกรที่เก็บสต็อกข้าวไว้ในช่วงที่ข้าวออกเยอะ และช่วยโรงสีดอกเบี้ยร้อยละ 3 เช่นเดียวกันและไร่ละ 1,000 บาทครอบครัวละไม่เกิน 20 ไร่ ได้ผ่านที่ประชุมคณะอนุกรรมการด้านการตลาดที่มีการประชุมแล้วเช่นเดียวกันรอที่จะเข้าสู่การพิจารณาของกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติเช่นเดียวกันอย่างน้อยผ่านที่ประชุมอนุกรรมการแล้วแต่จะตอบตรงนี้ก่อนที่กรรมการนบข.ประชุมตนไม่อยู่ในฐานะจะไปตอบเพราะทั้งหมดอยู่ที่คณะกรรมการซึ่งท่านนายกเป็นประธานมีตนเป็นกรรมการและมีสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่อยู่ในนั้นให้เป็นผู้พิจารณา อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่านโยบายประกันรายได้ข้าวควรจะต้องผ่านเพราะเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่แถลงไว้กับรัฐสภาและวงเงินงบประมาณทั้งหมดที่เสนอไป 150,000 ล้านบาทโดยประมาณ ใช้เงินไม่น้อยในการตั้งใจช่วยเหลือเกษตรกร ขึ้นอยู่กับนโยบายการเงินการคลังซึ่งมีการประกาศกำหนดเพดานไว้ว่าต้องไม่เกิน 35% ซึ่งกระทรวงการคลังมีระบบบริหารจัดการเช่นทุกปีที่สามารถจัดสรรให้ผ่านพ้นไปได้ แม้บางช่วงอาจจะขลุกขลักบ้างเพราะอาจติดเรื่องเพดาน 30% 35% ซึ่งท่านรับทราบสุดท้ายชาวนาก็จะได้รับเงินส่วนต่างตามที่กำหนดไว้ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 มีแน่ยืนยันตรงนี้แต่ต้องรอผ่านขั้นตอนกระบวนการให้ครบถ้วนตามกระบวนการทั้งหมด ส่วนไร่ละ 1,000 บาทคณะกรรมการที่ตนเป็นประธานเสนอแล้วขอเรียนว่าตนกับท่านเป็นผู้แทนราษฎรเหมือนกัน ท่านเป็นห่วงชาวนาตนก็เป็นห่วงชาวนา ตนเป็นผู้แทนราษฎรเหมือนท่านไม่ต้องกังวลว่าตนจะไม่พยายามช่วยดูแลผลักดันให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นเพราะทั้งหมดเป็นผลประโยชน์ของเกษตรกรขอให้มั่นใจว่าเราเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนเกษตรกรเหมือนกันไม่ต้องห่วงใจหัวใจเท่ากันที่ต้องการช่วยเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาผู้ปลูกข้าว ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกัน สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ